ดูนะครับ อันนี้ผมจะมา อาสอนใช้ปุ่มนะครับ ตัวนี้ปุ่มรับรีโมทนะครับ ห้ามไปกดนะครับ กดมันจะยุบ ถ้าปิดไว้มันจะรับรีโมทไม่ได้ ตัวนี้ปุ่มเปิดปิดครับ อ่า เปิดมันไม่ใช่สัมผัสนะครับ มันเป็นกด กดติด ติด ห้ามกดติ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 ดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ คอมจะล็อกเลยนะครับ คอมล็อกนี่ ถ้าอาการหนักนี่ต้องส่งซ่อมนะครับ เพราะว่า ระบบไฟเขาละเอียดอ่อน ถ้าเราได้รับเครื่องแล้วเปิดครั้งแรกแนะนำให้กด แต่ว่าก่อนกดเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ลืมลืมบอก ปลั๊กต้องใช้นี่นี่นะครับ ปลั๊กใหม่ด้วยนะครับ เนี่ยมีมอกด้วย นะครับ มอกเห็นไหมสิบแอมป์สิบแอมป์นี่รองรับ กระทะกระทะหมูเตาหมูกระทะได้สองสองเตาเลยนะครับ นี่ครับสังเกตปลั๊กมอกจะมาตรฐานจะดีครับพลาสติกจะดีเส้นจะใหญ่ นะครับ ต้องปลั๊กมอกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องมอกใหม่ด้วยนะครับ เก่าก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไฟมันวิ่งไม่เสถียรนะครับ มันไม่มันไม่เป็น pure sine ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ แอร์มันเป็นระบบคอมเพรสเซอร์นะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ แอร์จะไม่เย็นนะครับ ถ้าปลั๊กไม่ดี แล้วก็อันตรายด้วยนะครับ มันจะชอบเต้าไหม้นะครับ ปลั๊กไม่ดี เห็นไหมมอกเขาจะทำปลั๊กดีไหมครับ แล้วเขาจะมีกันเอาอะไรแหย่ด้วย กันเด็กเล่นด้วยเห็นไหมครับ พอเราเสียบเข้าไปเขาถึงจะเปิด มี ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ สังเกตว่าถ้าปลั๊กไหม้เนี่ยจะเป็นที่ปลั๊กนะครับ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาดูดไฟเห็นไหมเยอะอยู่นะสามร้อยสี่สิบวัตต์เขาดูดเข้าไปแล้วไฟมัน มันไปไม่ไปไม่พอครับ ไอตัวพวกต้านทานตรงนี้ก็เลยร้อน ร้อนแล้วก็เลยไหม้นะครับ ก็ก็จะไปว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาไม่ได้นะครับ ต้องว่าที่ปลั๊กของเรานะครับ พอเราเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บ แล้วก็มากดปุ่มนี้ครั้งเดียวกดติ๊ดเครื่องก็จะเปิดนะครับ เปิดแล้วให้รอนะครับ รอรอเขาเช็คเขาเช็คตรงนี้ก่อนเขาจะเปิดหน้าก่อนพอเรากดปุ๊บหน้าเขาก็จะติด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 เข้ามาอ่า อ่ามาดู อันนี้พอเราเปิดเขาจะเซตไว้ที่ยี่สิบห้าองศานะครับ อันนี้รูปจะไม่สวยเพราะว่ากล้องเขามีแฟลช อ่าเราก็เพิ่มอุณหภูมิได้เพิ่มลดได้ ยิ่งเพิ่มสูงก็ยิ่งร้อนนะครับ อ่า ยิ่งลด ยิ่งลดก็ยิ่งหนาวนะครับ สังเกต อ่า เนี่ย ถ้าถ้าถ้าเป็นแอร์ ไฟจะอยู่ปุ่มแรกนะครับ ไฟเขียวเนี่ยจะจะนิ่งอยู่ที่ปุ่มแรก ถ้าไฟเขียวไม่นิ่งไงไฟเขียวก็พริบปึ๊บปิ๊บปิ๊บแสดงว่าคอมยังไม่ทำงานนะครับ ให้รอให้รอ ถ้ารอไม่ไหวก็ปิดเครื่องแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กเมื่อกี้เนี่ย สักสิบวินาที เพื่อเป็นการ restart เครื่องแล้วก็มาเสียบใหม่แล้วก็เปิดใหม่นะครับ ก็คือคอมคอมตัดนะครับ ถ้าตัวนี้กระพริบ แต่ถ้านิ่งอย่างเงี้ยคอมทำงานเห็นไหมครับ จะมีเสียงเหมือนตู้เย็นนะครับ แล้วก็มีลมเย็นฉ่ำออกนะครับ ไม่ใช่ลมธรรมดานะครับ มันจะต่างกัน อันนี้ลมเหมือนลมตู้เย็นนะครับ เวลาเราเปิดตู้เย็นใหม่ๆ ถ้าเราจะเปลี่ยน อันนี้ผมตั้งโหมดแอร์ก่อนนะครับ ผมจะมาพาเล่นปุ่มอื่นกัน แล้วก็ฟังก์ชันอย่าเพิ่งกด timer นะครับ ถ้าเรากดไปเห็นไหมครับ นี่ อีกประมาณสามชั่วโมงนะครับ เครื่องจะดับเองนะครับ สมมุติเรานอนอ่าสองทุ่ม เราจะเปิดสักหกชั่วโมง ก็คือสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสองเราจะปิดเราก็ตั้งไว้หกชั่วโมงนะครับ เพื่อประหยัดไฟนะครับ เพราะอ่าตอนอ่าใกล้สว่างมันจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราอ่าปิดเครื่องอยู่แล้วเรากดปุ่มนี้มันจะกลายเป็นตั้งเวลาเปิดนะครับแต่ต้องเสียบปลั๊กไว้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้พลังงานไฟฟ้า แล้วก็ปุ่มอะไร speed นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมไฟตรง low เนี่ยครับ ไฟตรงเนี้ยจะอ่าจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ high high ก็คืออ่าแรงขึ้นนะครับ high ก็คือแรงขึ้น Auto ก็คือพัดลม อันนี้พัดลมอย่างเดียวนะครับ หรือใบพัดพัดลม auto คือมันจะมันจะแรงเองเบาเองนะครับ ตามที่เขาวิเคราะห์ได้ว่าถ้าอุณหภูมิเริ่มเย็นเริ่มได้ที่แล้วเขาก็จะเบาลงเองเอ่อแนะนำให้เปิดช่วงแรกๆให้เปิด auto ก็ได้ครับ อ่า หรือว่าเปิด low เลยก็ได้ เพราะว่าลมมันจะเบาจะเสียงเงียบเห็นไหมครับ ต่างกันเยอะเลย แล้วก็ปุ่ม sleep ปุ่ม sleep ตอนนี้ถ้าเรากดปุ๊บไฟ sleep จะขึ้นนะครับ เป็นรูปดวงจันทร์เห็นไหมครับ ไฟ sleep ขึ้น อันนี้ก็หมายถึงว่า พอเราเปิดแอร์ไปสักสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยแอร์มันจะเพิ่มอุณหภูมิเองครับ ก็คือจากสมมติสิบเก้าผ่านไปอีกสามชั่วโมงมันก็จะขึ้นเป็นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มันจะเพิ่มให้เราประมาณสองหรือสามองศาครับ อ่าเขาเรียกปุ่ม sleep เพราะว่าไปใช้ตอนก่อนนอน ก่อนนอนเราก็กดไว้เลย พอเรานอนหลับแล้วอุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นเองนะครับ ช่วยให้ประหยัดไฟขึ้น เพราะระบบเขาคิดว่าเรานอนหลับแล้วไม่มีปฏิกิริยาออกซิเดชันในร่างกายนะครับ ก็เลยร่างกายไม่ร้อนมาก แล้วก็ปุ่ม swing swing คือปุ่มนี้ เห็นไหมครับพอเรากดปุ๊บพอไฟขึ้นสวิงอ่า ตัวนี้ก็จะสายขึ้นลงนะครับสำหรับนั่งทำงานนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเดียว แล้วก็ฟังก์ชันตัวนี้ ฟังก์ชันตัวนี้ก็คือแถวบนนะครับ ผมเอาไว้สุดท้ายว่าจะบอก พอเรากดหนึ่งทีปึ๊บก็จะเลื่อนมาที่ปุ่มนี้ ปุ่มนี้คือลดความชื้นนะครับ ก็คือเขาจะดูดอากาศเข้าข้างๆสองข้างเนี่ยครับ เข้าข้างๆสองข้างนี้ แล้วก็ปล่อยอากาศแห้งออกมาข้างหน้าทั้งหลังเลย อ่า แล้วก็จะมีน้ำออกมา น้ำออกมาในถังนี้นะครับ ให้เปิดให้เปิดน้ำทิ้งไว้เลยนะครับ มันจะมีจุกดำตรงนี้นะครับ ให้เปิดน้ำทิ้งไว้เลย นี่ครับ ให้เปิดน้ำทิ้งไว้เลย นะครับ อ้าวเครื่องดับแล้ว เครื่องดับ เครื่องดับนะครับ ขึ้น อี สี่ ก็คือเครื่องดับ เพราะว่าเรา เราเปิดอันนี้ทิ้งไว้ นะครับจุดดำแล้วก็เปิดน้ำทิ้งนะครับ อันนี้โหมดลดความชื้นนะครับ ใส่กลับเข้าไป แล้วก็โหมดต่อไป โหมดพัดลมนะครับ พัดลมก็จะเป็นแค่พัดลมธรรมดานะครับ หน้าหลัง ก็จะมีแต่ลมแห้งๆนะครับ คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานครับ โหมดต่อไปพัดลมไอน้ำ พัดลมไอน้ำก็คือเป็นโหมดพัดลมนะครับ แต่บวกกับไอน้ำ แต่เราต้องเติมน้ำเข้าไปนะครับ เติมน้ำเข้าไปในนี้ นี่หนึ่งขวดนะครับ ขวดเจ็ดบาท ขวดในเซเว่นนะครับ ที่เจ็ดบาท เติมเข้าไปหนึ่งขวด ก็จะเปิดได้ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ น้ำก็จะแห้ง เพราะว่าเขาจะ เขาจะมาออกเป็นไอน้ำข้างหน้า ก็เหมาะสำหรับเปิดกลางแจ้งนะครับ ที่ไม่อยากใช้โหมดแอร์ เพราะว่ามันจะกินไฟ ขึ้น ก็เลยใช้ไอน้ำแทน เพราะมันอยู่กลางแจ้งครับ แต่แต่แต่ไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะคือพัดลมธรรมดานี่แหละ โหมดต่อไปคือฟอกอากาศ อ่า ฟอกอากาศนี่ก็จะไม่ใช่แอร์ ไม่ใช่อะไรแล้วนะครับ เขาจะดูดอากาศแรงขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ย เขาจะดูดอากาศแรงขึ้น เห็นไหมครับ ดูดเห็นไหม ดูดทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็เขาก็จะ ปล่อยอากาศออกมาข้างหน้าและข้างหลังด้วย แต่ว่าโหมดนี้เราจำเป็นต้องใช้แผ่นฟอกอากาศนะครับ แผ่นคาร์บอนเขาจะเขาจะ อ่าใส่ใส่ร่องนี้พอดี นะครับ เขาจะใส่พอดีเลย เขาจะปิดสนิทเลย อ่ะเป็นแผ่น อ่าแผ่นคาร์บอนสีดำๆนะครับ แล้วก็ใส่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้เป็นอ่า เฮปา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ สีขาวๆนะครับ เป็นแผ่นกรองชนิดเดียวกับ อ่ากรองอากาศในรถยนต์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประสิทธิภาพก็ประมาณ สามสิบ ตารางเมตรนะครับ เครื่องนี้ถ้าใช้โหมดกรองอากาศ นี่ เปิดโหมดนี้จำเป็นต้องใช้แผ่นกรองนะครับ เพราะว่ามันจะได้กรองฝุ่น ถ้าไม่ถ้าเปิดโหมดแล้วไม่ใส่แผ่นก็ไม่มีประโยชน์ครับ คือพัดลมธรรมดา เห็นไหมครับ พอเราไม่เปิดแอร์ ก็เหลือแค่กินไฟแค่ สี่สิบสาม วัตต์ แบบพัดลมเลย พอผมเปิดโหมดแอร์นะครับ นี่ อันนี้คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ อ่า มาแล้ว คอมเพรสเซอร์กระพริบแล้ว ลมเย็นออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะต่อปกติไว้นะครับ